ค่ะทีนี้ภาพไปแรกค่ะช่วงนี้พี่สาวหน่วยขาโจรฉุกชุ่มจังลาวนะคะ
ฟันปรือ
เตหาดใหญ่ค่ะเจ้าของตึกกลางเมืองหาดใหญ่เขาสุดทนอย่างแรงแล้วขึ้นป้ายใหญ่ขอความเห็นใจป้ายเนี่ยเขียนว่าหยุดบุกรุกขโมยแลกเถอะโจรจ๋าตึกนี้เนี่ยไม่มีอะไรให้ขโมยแล้วหลังถูกโจรบุกขโมยทรัพย์สินเสียหายแล้วกว่า สามแสน บาทค่ะ ป้ายข้อความป้ายข้อความที่เขียนที่เห็นอยู่นี่ค่ะสีแดงๆเนี่ยนะคะเขียนว่าหยุดบุกรุกขโมยแลกเถอะโจรจ๋าตึกนี้เนี่ยไม่มีอะไรให้ขโมยแล้วขึ้นโชว์อยู่หน้าตึกร้างเลขที่หนึ่งถนนประธานประธานอุทิศอุทิศตรงข้ามกับโรงแรมเพรสิเดนต์วงเวียนน้ำพุนะคะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นความในใจที่เจ้าของตึกเนี่ยสะท้อนผ่านป้ายข้อความใหญ่ค่ะหลังถูกโจรบุกรุกเข้าไปลักทรัพย์สินทั้งเหล็กแซนโครงสร้างฝ้าเพดาน
อืม
พื้นกระเบื้องหินอ่อนแล้วก็อลูมิเนียมราวบันไดโทกหลักซ้ำแล้วซ้ำลาวนะคะถึงแม้ว่าจะโทกจับไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วแต่ว่าพอพ้นโทษก็ลบมาหลักซ้ำเลยนะคะ
นี่มันชัดหน้าตีจริงๆเลยนะคะด้านนายณัฐพลทองอินผู้ดูแลตึกเนี่ยก็เปิดเผยค่ะว่าหลังผู้เช่ารายเก่าเนี่ยหมดสัญญาแหลกช่วงสองสามสามถึงสี่ปีที่ผ่านมาค่ะตึกนี้แล้วก็ถูกปล่อยร้างนะเจ้าของตึกก็เลยมอบหมายให้ตนเนี่ยคอยดูแลอาคารดังกล่าวค่ะให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่ว่าเนื่องจากว่าโยต่างจังหวัดค่ะก็เลยเดินทางมาตรวจสอบบ้างเป็นบางหนนะแต่ว่าพอปรากฏว่าล็อกมาเลยลาวทุกคนที่มาสำรวจเนี่ยก็พบว่าภายในอาคารเนี่ยมีลักษณะแบบถูกคนมาลักนะทางงัดตู้มั่งทุบจอกมั่งแล้วก็ไม่ว่าจะทำแพ่งเล็กกันแล้วก็ตามอีกทั้งยังเป็นกลายเป็นแหล่งมัวซุ้มด้วยเป็นเทโยของคนเร่ร่อนค่ะแล้วก็มีหญ้านี่แหละเกลื่อนกาดเรียราดนะคะเต็มพื้นเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ส่วนภายในอาคารเนี่ยก็พบค่ะว่าโครงสร้างฝ้าเพดานเนี่ยถูกรื้อออกจนหมดเลยนะคะมีเพียงเหล็กลวดเนี่ยเปล่าเนี่ยห้อยทิ้งไว้ราวบันไดอลูมิเนียมก็ถูกเลื่อยตัดออกเทช้ำใจไปว่านั่นเลยเนี่ยที่เขาบอกก็คือพื้นกระเบื้องหินอ่อนแล้วก็แผ่นหินแกรนิตเนี่ยถูกรื้อออกไปจนหมดค่ะก็ต้องยอมรับนะว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมที่ผ่านมานะคะก็ได้เข้าไปแจ้งความกับสภ.หาดใหญ่มาตลอดนะคะแจ้งมาแล้วร่วมเสครั้งแล้วก็คนร้ายเนี่ยถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วนะคะทางข้อหาบุกรุกลักลักทรัพย์ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเสียทรัพย์ร่วมทางยังตรวจพบสารเสพติดในร่างกายด้วย
อืม อืม
ซึ่งก็ได้ถูกดำเนินคดีแล้วก็ถูกปรับแล้วก็จำคุกมาแล้วนะคะซึ่งในจำนวนนี้นะยังไม่นับรวมกรณีเทวาเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปจับกุมได้ในขณะเกิดเหตุนะคะพร้อมกับของกลางด้วยอีกหลายครั้งเลยนะคะที่ไปก่อเหตุมาซึ่งทางสภ.หาดใหญ่ก็ได้ไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะส่งเรื่องให้หน่วยงานด้านยุติธรรมดำเนินการแต่ว่าเมื่อผู้กระทำผิดพ้นโทษออกมาแล้วก็ยังมาทำทำผิดซ้ำเลยนะคะเชื่อว่าอาจจะมีเครือข่ายหรือว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังค่ะ
ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้ก็ได้ดำเนินการปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมตึกไปแล้วหลายหนนะคะรวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามแสน บาท
เออ
ทางนี้เนี่ยก็เพื่อรองรับการใช้บริการเพื่อสาธารณประโยชน์หรือว่าเป็นพื้นที่ให้ชาวสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจต่อไปด้วยค่ะ
ทั้งหมดทั้งเพค่ะก็เลยยกข้อความเห็นใจแล้วก็ข้อร้องนะคะกับคนที่ทำผิดดังกล่าวนี่แหละค่ะ
อืม
เนี่ยและนายเนี่ยเข้ามาบุกรุกเนี่ยเข้ามาลักและทรัพย์สินภายในอาคารเนี่ยเพราะว่าผู้ดูแลตึกเนี่ยต้องแบกรับสาขาบำรุงรักษาเนี่ยแล้วก็ซ่อมแซมอาคารดังกล่าวเนี่ยค่ะรวมมูลค่าว่าสามแสนบาทเลยนะคะต้องบอกน้องดาวว่าไม่ใช่ฮิตๆนะคะก็ถือว่าอยากให้เห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะส่วนกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานเต็มที่เต็มกำลังความสามารถเลวแต่ก็อยากให้เพิ่มความรัดกุมหรือว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยขั้นสูงสุดค่ะเพื่อไม่ให้ผู้กระทำผิดกลุ่มดังกล่าวลบมาทำผิดซ้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ
หาว่าเราจะทำยังไง
นะคะฟังเสียงเลยค่ะ
ซึ่งปัญหามันมันแก้ไม่ตก แต่ก็เกิดจากกลุ่มคนกลุ่มเดิม ผมแค่ขอเอ่อ ขอความยุติธรรม หรือว่าขอความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตให้กับให้กับ ให้กับพื้นที่ ในเมื่อคนที่ทำผิดไปแล้วเนี่ยเขาก็ คือควรจะได้รับ ในสิ่งที่เขาทำ เราก็อยากจะให้ว่าเออถ้ากระบวนการจับไปแล้ว ก็คือต้องดูด้วยว่าความผิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกี่ครั้งแล้ว ถ้ามันซ้ำซาก กลุ่มเดิมคนเดิม ผมว่าควรจะมีมาตรการอะไรที่เด็ดขาดกว่านี้ ครับ
เนี่ยเดี๋ยวหลักเลยเนาะต้องเห็นใจเขาบ้างนะคะเพราะเบี้ยก็คือเขาหาเองเหมือนกันนะการงานเอิญก็มีให้ทำได้ก็ไปทำนะคะอย่าไปเทียบเป็นหลักขโมยเพราะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวไปอยู่ในร่างในคุกเนี่ยคือเดือดร้อนพี่น้องประชาชนที่เป็นครอบครัวเรา
อืม ค่ะ หลัก อืม หลักแล้วหลักเรา อืม